สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานยกยิงนะครับ ชุดนี้มีอยู่ 15 กระบอกนะครับ ชุดนี้ ก็มีไม้กระพี้อยู่ 5 กระบอก มีไม้สักอยู่ 1 กระบอกนะครับ นอกนั้นเป็นไม้ประดู่นะครับ ชุดนี้ก็แจ้งลูกค้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกว่าต้องการแบบไหนนะครับ ค่าส่งแบบโอน 100 บาท ค่าส่งแบบเก็บปลายทาง 200 นะครับ ชุดนี้ เป็นงานสั่งจองนะครับ คิวตอนนี้ก็ประมาณ 10-15 วัน ถ้าล่าช้าอาจประมาณไม่เกิน 20 วันประมาณนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างบ่อยนะครับ งานอาจจะมีล่าช้าบ้างนะครับ ชุดรางก็สั่งได้นะครับ ว่าต้องการรางแบบไหน ความยาวเท่าไหร่ ปีกยาวเท่าไหร่ ระยะชักเท่าไหร่ สั่งมาได้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ชุดนี้ รางทำสีอโนไดซ์เพิ่ม 200 บาทนะครับ นี่นะครับ ไม้กระพี้นะครับ นอกนั้นเป็นไม้ประดู่นะครับ ปีกชุดนี้เป็นปีกโรลเลอร์นะครับ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ ราคาพร้อมยิงท้ายประดู่อยู่ที่ 2,600 พร้อมยิงไม้กระพี้เขาควายอยู่ที่ 3,000 นะครับ เป็นปีกโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืน มียางมีสายให้ แล้วก็ลูกดอกให้ 3 ลูกนะครับ นี่ยังไม่ได้ใส่ล้อ ยังไม่ได้ใส่ขาจับท่อใส่สายนะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวสักพักก็ใส่ให้นะครับ สนใจก็ตามนี้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 0955026338 0929462599 ID line @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ สนใจแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นงานสั่งจองนะครับ งานผมการสั่งจองไม่มีมัดจำนะครับ การสั่งจองก็คือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้นะครับ ผมจัดลงคิวให้แดดแรงหน่อยนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ เป็นงานสั่งจองนะครับ รางก็มีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ มีสเปคขอบกระจก รางปืนศูนย์กลมตันเหลี่ยมตันนะครับ แล้วก็รางสเปครางเหลี่ยม สเปครางไม้รางร่องดอทนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปถ้าได้ส่งงานผมอัปเดตให้ดูนะครับ ชุดนี้ก็น่าจะจัดส่งวันนี้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ชุดนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ